ก็สวัสดีนะครับพี่ๆชาว YouTube ทุกคนนะครับผม มาติดตามอีกหนึ่งทีมงานครับผม นี่ครับผม แมคโครเล็กแต่ใจใหญ่นะครับผม รุ่นนี้ทรงพลังครับผม อยู่กับเมกานะครับผม นี่ก็ ช่วงนี้งานขุดลอกหน้าดินครับผม ส่วนมากแถวบ้านผม เฉพาะอยู่แถวบ้านผมก็สี่ห้าเจ้าแล้วครับผม นี่ครับผม รถแมคโครพร้อม น่าจะ อายุบ่ต่ำกว่ากับคนขับครับผม รุ่นนี้ เอ่อล้อยางนะครับผม สภาพ ยังสวยเลยครับผม หน้าดิน จิ๋วแต่แจ๋วครับผม รุ่นนี้ จักรุ่นหยังครับผม โคมาสุ ที ซี ห้า ห้าสิบบ่ครับนี่ครับ ห้าสิบหรือห้า ห้าพันครับผม ผมก็ บ่จักนะครับผม นี่ครับผม ใส่เต็มเลยครับผม ก็คนขับนี่ครับผม ยิ้ม control ยังโอเคนะครับผม ถือว่ายังไวยัง ใช้งานอีกยาวครับผม มาทารุ่นกันนะครับผม กับเมกานะครับผม ทางนี้ ยังโหดเลยครับ ว่าสิมีรันอยู่บ่นะครับผม ไปลงอยู่ไสครับ อ๋อ โอ้ ถือว่าไกลเติบครับผม ครับป้อม น่าจะไปกลับน่าจะบ่ต่ำกว่า สี่โลครับผม มาเบิ่งเราลั่นกันเลยครับผม กับทางเนินเลยครับ อ๋อ สวัสดีครับ นี่โอ้ไปอย่างสบายเลยครับผม อืม นี่ครับผมใบมีดหน้านะครับ โอ้ตัวเดินตัวเดินยังเงียบเลยครับตัวเดิน นี่ครับผม มี รันเลอร์ห้าตัวนะครับผมต่อข้าง มีล้อยางนะครับผม นี่ครับผม ทางมันเนินนะครับผม เพราะว่าดินทางใต้มันก็ยัง ยังซุ่มอยู่นะครับผมแถวนี้ เอาไป ไปมีดหน้าดันเลย โอ้เสียงเสียงยังเงียบเลยครับเสียง ครับผม เสียงตัวเดินเสียงเครื่องยังเงียบเลยครับ นี่ครับคนขับฝีมือครับผมคนขับ นี่เพิ่นก็นี่ครับ ขนาด ขนาดผมแค่ย่างซื่อๆก็ เป็นนวมๆนะครับผมมันเหมือนเป็นดินสมองนะครับ ทางเทิงมัน ทางเทิงแน่นครับผมแต่ทางใต้นี้เป็นบวมคล้ายๆคือดินสมองนะครับผม เหยียบนี่มันเป็นยุบๆนะครับนวมๆ นี่ครับผม เพิ่นก็กำลังกินข้าวนะครับ หน้าตาคนขับผมจริงจังขนาดครับผม อ่าโอเคครับผมคลิปนี้ก็ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวรอชมคลิปหน้าต่อไปนะครับผมครับสวัสดีครับ